องอยากจะนอนนะครับผม วันนี้นะผมเราจะมา ทำคลิป อ่า บอก ทำคลิปออกกำลังกายใน Super City กันนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปดูคลิปนะผมผมจะบอกสาระสามข้อนะครับ ที่ ควรรู้นะผม ก่อนจะเล่นเกมนี้นะผม ก่อนจะเลือกตัวที่จะเล่นนะครับผม ข้อที่หนึ่งนะผม มันจะมีการเลือกสู้แบบเป็นกลุ่มนะผม กดตรงนี้ผม ตัว F นะผม เดี๋ยวไปนึงครับ ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ครับผมจะเป็นการสู้แบบกลุ่มนะครับ กดเข้าไปครับผม นี่ครับเราก็สามารถเลือกได้ครับผม แล้วก็กดตรง Play ครับผม ตรงนี้นะครับ พอเรากดตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็สามารถเลือกตัวที่เราจะเล่นได้เลยนะผมว่าเราจะเล่นตัวไหนนะครับ อ่าครับผมก็กดไปแล้วผม ผมจะเล่นซูนะผม โอเคผมกดไปปุ๊บเราก็จะเป็นซูเลยนะผม จะเล่นการสู้แบบเป็นพวกนะผม ulti ซูก็คือหายตัวนะครับเราก็จะหายตัวไปครับผม ไม่ นี่คือ assassin สุเทพไหนเพื่อนเราอะไรไม่รู้นะผม โอเคผมเราแค่มาทำให้ดูนะผมออกไปแล้วผม โอเคผมอันต่อไปก็จะเป็นนะผม อันต่อไปผมก็จะมีการ อ่า แบ่งฝั่งฮีโร่นะผมว่าจะมีแบบว่า สีแดง สีเขียว สีขาวอะไรแบบนี้ผม เนี่ยผมมาที่ตรงนี้ก่อนเลยครับผม ตรงนี้จะเป็น หมวดหมู่ของฮีโร่นะผมฮีโร่นะครับ สีเหลืองๆตรงนี้นะผมที่ลูกศรชี้ไปนะครับผม แล้วก็นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับผม ตรงนี้นะผมก็จะเป็น วายร้ายนะผม ตรงที่ลูกศรชี้ไปเหมือนกันนะผมนี่ครับ อันต่อไปผมก็จะเป็น อ่าแบบว่าเป็นกลางนะเหมือนกับสีขาวนะผม สีแดงเมื่อกี้ วายร้ายคือสีแดงนะผม สีขาวก็จะเป็น แบบว่าเป็นกลางแบบไม่ไม่อยู่ฝ่ายใดไม่อยู่ฝ่ายฮีโร่อะไรแบบนี้นะผม ไม่อยู่ฝ่ายฮีโร่ไม่อยู่ฝ่ายคนไม่ดีนะผม เมื่อกี้นะผม อันต่อไปผมนี่ผม ก็จะเป็นคนที่ตายไปแล้วนะผม แต่ว่าเราฆ่าใครจนตายอะไรแบบนี้ผม มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะผม ถ้าเราไม่อยาก ถ้าเขาตายนานๆนะผมเขาอาจจะหายไปได้เลยนะตัวละครนี้อาจจะมีตัวละครใหม่ขึ้นมานะผม ก็ถ้าใครไม่อยากให้คนนั้นตายก็ไปเล่นกลับไปเล่นใหม่อีกครั้งได้นะผม โอเคครับผมเรื่องต่อไปนะผมขอตัดภาพไป ในเกมเลยนะผม โอเคผมก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม คือเรื่องต่อไปก็คือแต่ละครแต่ตัวละครจะมีค่าพลังที่แตกต่างกันนะผม ถ้าอยากเราอยากรู้ว่าค่าพลังมีเท่าไหร่นะผมเราก็กดมาที่ตรงนี้นะผมตัว P นะครับแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้นะผม ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถรู้ร่างแรกและร่างสองของนั้นได้นะครับผม นี่ร่างแรกครับผมมี เอ่อมี มีพลังโจมตีนะผมเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผม พลัง พลังป้องกันนะผมเจ็ดสิบห้านะผม พลังความเร็วก็เจ็ดสิบห้านะครับผม พอมาร่างสองนะผมนี่ครับผม เป็นไงครับซูเปอร์แมนนี่เป็นตัวที่โหดมากตัวหนึ่งนะผม แต่ว่าเคลื่อนไหวตามปกตินะผมโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะสุดแล้วนะครับผม แล้วก็ป้องกัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม speed ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคนะผม ก็มีแค่นี้ผมก็ไป ไป เริ่มการออกกำลังกายกันได้เลยนะครับผม แต่ผมขอเปลี่ยนตัวก่อนนะครับผม โอเคครับ เจอกันนะผม โอเคครับผมก็ผมเลือกได้นะครับว่าผมจะเล่นตัวไหน ผมจะเล่นตัวนี้ครับผม ตัวที่ละครที่ผมชอบที่สุดแล้วมันวิ่งเร็วมากเลยนะผม โอเคผมนี่ครับค่าพลังมันนะผมก็จะ นี่ผมความเร็วร้อยสี่สิบนะผมความเร็วนี่คือถือว่าเยอะมากนะผมร้อยสี่สิบนะครับ โจมตีอาจจะไม่เยอะนะผมแต่ว่าผมจะบอกกำลังกายให้โจมตีเยอะนะผมไปกันเลยผม ถ้าเราอยากเพิ่มพลังโจมตีให้ฮีโร่ตัวนั้นๆนะผมก่อนอื่นนะผม เราไปหาที่ออกกำลังกายนะผมดัมเบลนะผม ใช่ป่ะนะไม่รู้เขาเรียกว่าอย่างนั้นหรือเปล่านะผมก็ลืมเหมือนกันนะผม เดี๋ยวเราจะเดินไปหานะผม ไปไปหาที่คุกนะผมที่คุกมันจะมีเยอะที่สุดนะผมเท่าที่ผมเล่นมานะผม ไปครับไปที่คุกกันเลยผม เราก็ขี่รถไปก็ได้ผม จะได้เร็วหน่อยครับผม แต่ว่า The Flash วิ่งเร็วกว่ารถอีกนะผม แต่ว่าผมยังไม่กลายร่างครับตอนนี้ นี่ผมคุกก็จะอยู่ตรงนี้นะผม แล้วก็กดขึ้นกดขับขึ้นไปแล้วผม โอเคแล้วผม แล้วก็ลงนะผม แล้วก็จะดูว่ามันจะอยู่ในคุกที่เปิดคุกมันสามารถเปิดได้ด้วยนะผม เอ้ยอย่าเพิ่งนอนนะผมต้องไปหาตรงนี้ไม่มีนะผม เราไปหาก่อนนะผม งั้นผมขอตัดภาพไปหาสักครู่นะผม อ่ะแล้วผมผมก็เจอแล้วนะผมเดินมาแค่นิดหน่อยก็เจอแล้วนะครับผม แล้วก็จะเอานี้ไปเลยนะผม เอาไปตั้งไว้ที่บ้านก็ได้นะผม อ้าว <laughs> คุกปิดนะผม ทำไงเดี๋ยวครับเนี่ย เออ เราต้องรอจนกว่าคุกเปิดนะผม นี่ผมก็จะเป็นการยกนะผมร่างแรกมันจะอาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะผมเนี่ยผม เห็นไหมครับ สีเขียวๆเมื่อกี้ที่บวกขึ้นมานะผมตรงหน้าจอนะผม เนี่ยผมบวกขึ้นมารัวๆเลยนะผม ที่มันขึ้นมาตรงนี้นะผม ตรงนี้เมื่อกี้นะผมแถวนี้นะผม ผมลากให้ไม่ทันนะผม แล้วก็ยกไปเรื่อยๆผมบุหรี่เราไม่สูบนะผมเราเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม <laughs> เอ้า โอเคผมมาเอากายร่างแล้วนะผม เรามีพลังสายฟ้านะผม เราสามารถระเบิดคุกนี้ได้นะผม โอเคนะผม โอเคครับครับแป๊บนึงนะผม พูดมากจริงเลยครับเนี่ย เราเองพูดระหว่างนี้ผมเราก็จะกดอันตีตรงตัว S นะผมตรงตัว S ตรงนี้นะผม นี่ครับตัวตรงนี้นะผม ตรงปลายๆนะผมทางด้านขวานะครับผม กดไปแล้วผม แล้วเราก็จะลากพลังได้นะผม กดแช่ไปเลยนะผม นี่มันระเบิดแล้ว พอระเบิดมันก็จะเปิดเองนะผม แป๊บนึงนะผมเราจะเอาที่ที่ยกไปนะผม โอเคนะผมเราก็จะวิ่งไปแล้วผม เป็นไงครับเร็วมากไหมครับผม เป็นไงครับ โอ้โห เร็วเกิน เราจะไปบอกที่บ้านนะผม มันจะได้ปลอดภัยที่สุดนะผม จะได้ไม่มีใครหาเรื่องเราได้นะผม อ่า นี่ไงครับ มาถึงก็หาเรื่องกันเลยนะผม แล้วก็จะมียาสีสีชมพูนะผมที่สามารถที่สามารถเอ่อเพิ่ม อะไรครับเนี่ย ต้องย้อนไปก่อนนะ เราจะไปออกกำลังกายนะผมไม่มีใครขวางการออกกำลังกายของเราได้นะผม ในเกมนี้นะผม <laughs> ย้ำว่าในเกมนี้นะผม อ้าว คุณคุณคุณอะไรนะครับ เนี่ย ลืมชื่อเอาคืนมา เราจะไปที่บ้านเรากันแล้วผม จื้อโอเคนะผมก็มานะผม แล้วก็กดตัวทีผมเป็นการใช้ของสิ่งนั้นๆนะผม แล้วก็กดไปแล้วออกกำลังกายนะผม นี่ครับก็จะบวกขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เขียวๆตรงบนหัวนะครับผม เราไปเรื่อยๆนะผม เลือดเราอาจจะลดนะผม แต่ว่าสีพลังงานเราจะเพิ่มนะผม นี่ครับเราก็จะเพิ่มถ้าเราเดินมันก็จะเร็วขึ้นนิดนึงนะผม แล้วก็ออกไปเรื่อยๆนะผม ขอเวลากอคลิปนิดนึงนะผม
Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe, 'cause the temptation.
โอเคนะผมก็ตรงนี้นะผม ถ้าสมมติเราเลือดน้อยเกินไปนะครับ เราก็จะยกไม่ไหวนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะผม นะครับผม มันจะมีช่วงนึงที่เลือดจะหมดนะผม มันก็จะกลายเป็นถือไม่ได้นะคอยดูนะผม เนี่ยผมมันก็จะยกไม่ไหวนะครับผม เราก็ต้องนอนนะครับ กดตรงนี้นะผม กดที่ล่างสุดนะผม กดตัว เอส ครับผม นอนนะผม การนอนนี่จะทั้งเพิ่มทั้งเลือดทั้งเพิ่มทั้งพลังงานนะผมที่ทำให้เรากลายร่างได้นานขึ้นนะผม แต่ถ้าใครอยากได้พลังที่ อ่า พลังที่ใช้ได้นานนะผมก็ไปดูคลิปที่ทำให้เป็นอมตะได้เลยนะผม ฝากไปดูกันด้วยนะครับ กดแล้วผมออกกำลังกายตอนเราจะไม่ลดทอนในการออกกำลังกายนะผมเราจะให้พลังงานเราถึงเยอะๆเลยนะผม กี่เปอร์เซ็นต์มาดูนะผมทำนานแค่ไหนนี้บวกมาแล้วหนึ่งแล้วผมบวกมาแล้วหนึ่งแล้วผมต่อไปเรื่อยบวกมาได้อีกหนึ่งครับผมโอ้โหบวกมาอย่างรวดเร็วนะผมนี่ผมเราจะออกไปเรื่อยๆนะผม ผมชอบออกมาเลยผมแต่ก่อนนะผมเนี่ยบวกรัวๆแล้วผม เร็วมากๆนะครับ ใครจะออกกำลังกายให้ตัวแบบว่าตัวที่แบบอ่อนแอแบบว่าพลังไม่ค่อยเยอะแบบอย่างเช่นตัว The Flash พวกที่วิ่งเร็วๆอันนี้ครับผม ก็สามารถไปออกกำลังกายให้ได้นะครับผมว่าพลังโจมตีตัวนี้แค่เท่าไหร่เดี๋ยวผมไปดูนะผมลืมนะครับผม เนี่ยผมร่างแรกจะมีพลังโจมตีหกสิบเจ็ดนะผมร่างสองมีพลังโจมตีแค่แปดสิบนะผมเท่าที่จำได้นะผมตอนนี้บวกมาถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะผม โอเคนะผมไปออกก่อนแล้วผม บวกมาแล้วสิบสามนะครับเพิ่งออกมาแป๊บเดียวนะครับผม แค่ออกก่อนแล้วผม เราก็จะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะผม โอเคครับผมจะทำการเล่นความเร็วคลิปให้ทุกคนดูไม่ยาวมากนะผม ไปกันเลย ตอนนี้มันบวกเร็วมากเลยนะผมเมื่อกี้ตั้งแต่เมื่อกี้นะครับบวกมาแบบเร็วมากๆเลยนะผม เคลียร์จอมาเรื่อยๆนะผมก็ ไป ดู เล่นความเร็วต่อเลยนะผมไป สลับสลับกันอย่างนี้เรื่อยๆนะผมก็ เราจะทำ ออกกำลังกายนะผมออกกำลังกายแล้วก็นอนให้เลือดเต็มนะผมเพราะว่าถ้าถ้าเลือดเราน้อยเราอาจจะตายได้นะผม โอเคไปออกต่อแล้วผม โทรศัพท์มาเราจะไม่ยุ่งนะผมถ้ายุ่งมาจะให้เรารับ quest ไปจัดการคนนู้นคนนี้ได้นะผม เราก็จะไม่ทำนะผม ออกไปเรื่อยๆนะผมเราขอออกให้ ให้ตามที่เราพอใจก่อนนะผมก็ ไปต่อเลยนะผม ก็ขอโทษด้วยนะครับผมถ้า ผมพูดครับผมครับผมมากเกินไปนะครับผม <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม เอ้ายังไม่หยุดดีนะเนี่ย ทุกคนอยากให้ผมลงท้ายด้วยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะผมผมจะทำคลิปให้นะครับถ้าใครอยากให้ผมลงท้ายด้วยอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะผม นอนต่อ นอนนะผม ทุกคนคิดว่าผมออกกำลังกายสุดๆแล้ว จนผมออกกำลังกาย จะได้เท่าไหร่นะผมจนกว่าผมจะ จนกว่าผมจะเบื่อนะผมก็ ให้มาเลยครับผมคอมเมนต์มาได้ครับผม ว่าตอนที่ผมหยุดแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะผมเดามาได้เล่นๆกันเลยครับผม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะผมมีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคครับผมก็เราจะออกอีกสักประมาณแป๊บหนึ่งนะผมแล้วเราก็จะไปดูนะผมว่าเราได้พลังโจมตีเท่าไหร่แล้วนะครับผม เนี่ยบวกขึ้นมาแล้วสองนะครับเมื่อกี้นะผม ดูว่าผมว่าจะบวกมาเพิ่มอีกไหมนะผมเราสามารถเดินได้ผมอาจจะเพิ่มเร็วขึ้นหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่ว่า The Flash มันเร็วมากนะผม ก็ถ้า อยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะผมผม เราจะออกกำลังกายอย่างไม่ย่อท้อนะผม นอนพักแป๊บครับหิวข้าวครับ <laughs> โอเคนะผมมาครับเลือดเต็มแล้วนะผม ต่อเลยครับผม หมดหมดหลอดเลือดนี่ผมก็จะพักนะผมแล้วก็จะไปดูว่าเราได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะผมตอนแรกแปดสิบครับผมแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะพลังโจมตีผม จะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับเราจะไปได้ดูกันเลยครับผม ตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งหลอดแล้วนะผม บวกขึ้นมาเยอะเลยเหมือนกันนะผมผมคิดว่านะครับ ใกล้แล้วนะครับจะรู้ว่าทำไงต่อไปนะผม เนี่ยบวกบวกอย่างรัวๆแล้วผมอยากเร็วมากครับผม แล้วก็สามารถเพิ่มพลังของตัวฮีโร่เราได้เลยนะผมก็ ถ้าใครอยากเพิ่มพลังโจมตีของฮีโร่ตัวไหนก็สามารถมาออกกำลังกายได้ครับผม โอเคนะผมแล้วก็จะไปนอนอีกสักแป๊บนึงนะผมแล้วเราจะไปดูพลังโจมตีของเรานะผมว่าจะเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะผม เรียกเป็นกี่แต้มแล้วกันนะผมเพราะว่ามันบวกขึ้นมาที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งผมก็เรียกเป็นแต้มแล้วกันนะผม โอเคผมไปกันแล้วผม นี่ครับแล้วก็กดตัว พี ครับผม นี่ครับร้อยสามสิบนะผมตอนแรกจากแปดสิบนะผมเพิ่มขึ้นมา เออ เออตกเลขเยอะทีเรา แปดสิบนะผม แป๊บนึงครับผมคิดเลขก่อนนะครับ <laughs> ตกเลขครับผม แปดสิบเก้าสิบนะผม เพิ่มขึ้นมาห้าสิบนะผมโอเคนะผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผม สำหรับวันนี้ว่าผมผมขอไปนอนก่อนนะครับผมพอดีง่วงแล้วผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ